ไปดูเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเรียกได้ว่าเกิดความวุ่นวายกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะหลังจากลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาพาพ่ออายุ
อืม
แปดสิบ ปี ข้ามจังหวัด แล้วเอามาทิ้งในวัดนะคะ พื้นที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็น Facebook Facebook หนึ่งของแพทย์โรงพยาบาลบัวใหญ่ท่านหนึ่งล่ะค่ะ ท่านก็โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความขับรถเก๋งมาเอาพ่อเป็นโควิดมาปล่อยวัด พ่อก็ไม่แข็งแรง ใจทำด้วยอะไรนะ ขออนุญาตหยาบคายทนไม่ไหวจริงๆทำบาปพระนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่มีลูกสาวเนี่ยนำพ่อวัยชรามาปล่อยทิ้งไว้ที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็หนีหายไปเลย จนต่อมาทราบว่าคุณตาวัย แปดสิบ ปีเนี่ยนะคะ ท่านติดโควิด สิบเก้า นะคะอ่าแล้วก็นำส่งรักษาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น อาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ
ค่ะ ทางผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าสวนธรรมสวัสดีนะคะ บ้านหนองแวง ตำบลหนองว่า อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปพบกับหลวงพ่อสิทธิชัยนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ ท่านเปิดเผยค่ะว่าเมื่อวานก่อนนะคะ มีหญิงสาวพร้อมด้วยสามี มาที่วัดก็มีการแจ้งกับหลวงพ่อค่ะ บอกว่าพ่อของตนเองเนี่ยเคยรู้จักกับหลวงพ่อสิทธิชัย สมัยที่อยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ต้องการมาพักอาศัยด้วย แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะคะ
อืม
รีบพาพ่อลงจากรถพร้อมด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าด้วย แล้วตัวเองนะคะ ลูกสาวเนี่ยพร้อมกับสามีลูกสาวเนี่ยรีบขึ้นรถหายไปเลยนะคะ ทิ้งพ่อตัวเองไว้กับหลวงพ่อนะคะ แล้วบอก บอกว่าฝากพ่อด้วยนะนะคะ
อืมซึ่งทันทีที่ได้รับแจ้งบุคคลจากต่างพื้นที่เข้ามาพักอาศัยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่จะต้องเข้ามาดูนะ นายทองสุขแทบทามผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงเนี่ยก็เข้าไปสอบถามทราบว่าลูกสาวเนี่ยไปรับตัวเองเนี่ยมาจากจังหวัดลพบุรีก่อนนำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ หลังจากนั้นก็ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าตรวจสอบ พร้อมสั่งห้ามใครเข้าใกล้ เพราะว่ายังไม่ทราบความเสี่ยงที่แน่ชัดนะคะ จนกระทั่งช่วงเช้าก็พบว่าคุณคุณตานะคะคลานออกมาจากกุฏิมานอนตากฝนอยู่ริมถนน
อืม
ด้วยความจำเป็นถ้าปล่อยไว้เช่นนี้คุณตาเสียชีวิตริมถนนแน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมเจ้าหน้าที่รพสตเนี่ยก็ได้นำคุณตาขึ้นรถเพื่อนำส่งตรวจก่อน แล้วก็ทราบผลยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงได้ส่งรักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลตามภูมิลำเนาของคุณตานะคะ พร้อมกักตัวพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะก็ฝากไปยังใครที่มีญาติป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่านำผู้ป่วยมาปล่อยทิ้งตามวัดแบบนี้นะ เพราะนอกจากจะเป็นการเสี่ยงแล้วก็การแพร่กระจายเชื้อแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยรอบด้วย โดยเฉพาะในกรณีนี้ที่ลูกนำพ่อมาทิ้งที่วัด เป็นเรื่องที่คนเป็นลูกเนี่ยไม่ควรกระทำกับบุพการี ถ้าดูแลไม่ได้จริงๆ ก็ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปดูแลต่อไป แต่ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ